อ่ะทีนี้พอเราทำแบบไหนเป็นไง เราก็ได้ผลลัพธ์ในสิ่งที่เราทำมันอยู่ที่ความเชื่อ พอเรา why อะครับ เรารู้ว่าเราทำไปทำไม ไม่ว่าเราจะเจอปัญหา เจออุปสรรค เจอข้อผิดพลาด เจอ pain การที่เราทำเนี่ยเราจะเจอสิ่งที่เรียกว่า pain ใช่ไหมครับ pain คืออะไรครับ ความเจ็บปวด ซึ่งหลายคนเนี่ย 90%พอเจอความเจ็บปวดเป็นไงครับ หนี คนส่วนใหญ่ 90%หนีหมด แต่ถ้าวันนี้คุณอยากเป็นคนที่สำเร็จ คุณต้องเปลี่ยนตัวเองให้มาอยู่ฝั่งคนส่วนน้อยให้ได้ และคนส่วนน้อยเนี่ยค่อนข้างโรคจิตนะ จะชอบ pain วันแรกผมไม่เข้าใจ ผมไม่เข้าใจคำว่า pain เท่ากับ gain เราเจอปัญหาเราหนี เราเจออุปสรรคเราหนี เราเริ่มมีข้ออ้างละ เราเริ่มไม่มีความมั่นใจละ และใครก็แล้วแต่ที่มาพูดกับเราไม่ดี หรืออาจจะเขาเป็นผู้หวังดีนะ มึงอย่าไปทำเลยโทษทีนะพี่ มึงเชื่อกู มันเหมาะกับเขาไม่เหมาะกับมึง <laughs> โทษทีนะพี่ เชื่อป่ะคำพูดของคนเนี่ยมีผลกระทบต่อเรามากนะ
มีแล้ว100%โค้ช
ใช่ป่ะ แม้แต่เพื่อนห่างๆบางคนนะแม่งโพสอะไรบางอย่างนะไม่พูดถึงเราเลยอ่านแล้วยังแบบแม่งด่ากูปะวะ <laughs> ใช่ป่ะใช่ป่ะ
จิตใจอ่อนแอ
น่ะถูกต้องครับเขาเรียกว่าคนที่จิตใจอ่อนแอครับแต่ถ้าวันนี้เราเข้าใจว่า pain เท่ากับ gain เราจะเข้าไปอยู่กับความเจ็บปวดไปสนุกกับมันไปเรียนรู้ก่อนก่อนที่จะสนุกกับมันนะคือคนสำเร็จมันขั้นโรคจิตอะเจอข้อผิดพลาดแล้ว yes มันต้องเก็บ yes นึกออกไหมครับใช่ไหมเป็นไหม
เป็นครับเป็นทุกอย่าง
ทุกที cut แล้วเป็นไงครับ
Cut loss yes.
ใช่ cut loss ต้อง yes ทำไมถึง yes ไหมพอที่ผ่านมาไม่ cut ไงถึงจะ cut 50% แต่ก็ดีกว่าครั้งก่อนไหมพอครั้งที่แล้วปล่อยลากให้แตกไงครั้งต่อไป cut 10% yes หลายคนบอกมึงโรคจิตปะเนี่ย จริงๆครับเราต้องโรคจิตจริงๆคือหลายคนเนี่ยโฟกัสผลลัพธ์ข้างนอกไงนี่ไงกลับมาเรื่องนี้ครับจำจังหวะแล้วเวลาได้ไหมหลายคนน่ะไม่เข้าใจหลายคนคิดว่าอะไรไหมความสำเร็จเนี่ยมันต้องแบบนี้เลยอันนี้โลกในอุดมคติของทุกคนแต่จริงๆไม่ใช่ครับจริงๆมันคือแบบนี้ คำถามคืออะไรไหมครับ คุณเชื่อหรือเปล่าอะย้อนกลับไปว่าคุณอะคุณเทรดอะทำไมถ้าคุณเห็นคนสำเร็จและคุณก็อยากสำเร็จตามเขาสุดท้ายเป็นไงครับพอคุณเจอ pain คุณก็จะไม่มีความสุขแล้วอะเราต้องตอบตัวเองก่อนนะว่าทำไมเราถึงมาทำสิ่งนี้มันจะมีแค่จุดเดียวครับจุดประสงค์เราอะ purpose ของเราแค่จุดเดียวอะรู้ไหมว่าผมมาเทรดเพราะอะไรได้ยินคำเดียวเลยก่อนชนะตลาดชนะตัวเองให้ได้เชื่อไหมครับคุณไปฟังโค้ชคนไหนแม่งพูดคำนี้หมดแต่หลายคนฟังแล้วก็รู้สึกเท่นะแต่เชื่อป่ะคำเนี้ยชนะตัวเองให้ได้คืออะไรวะผมมีข้อสงสัยนะแม่งคืออะไรวะชนะตัวเองชีวิตไม่เคยได้ยินคำนี้เลยนะชนะตัวเองให้ได้หลังจากนั้นครับเชื่อไหมผมไม่เคยโฟกัสว่าผมอ่ะจะรวยจาก forex เลยจะชนะตัวเองและชนะมันให้ได้พอเราตั้งเป้าหมายพอเรามี why ว่าเราจะเทรดให้ชนะตลาด how มันมาเองครับเราจะไปหาวิธีการว่าเฮ้ยแล้ว how อะไรที่ทำให้เราชนะตลาดเราต้องควบคุมอารมณ์ให้ได้ถูกไหมชั่วโมงบิน Skill เราต้องได้ไหมและต้องเป็นหลักการที่ถูกต้องด้วย เราจะไม่มั่วแล้ว เราจะไม่แค่แบบเฮ้ยคนนี้แม่งเทรด all in ไอคนนี้แม่งเทรดแบบโชว์กำไรอย่างเดียว เราจะหาหลักฐานแล้วว่า แล้วหลักฐานไหนที่ทำให้เราเนี่ยชนะตลาดได้ โชคดีที่ผมเจออาจารย์นะ แล้วอาจารย์ผมก็เปิดทุกอย่างให้ผมดูแบบเนี้ย เปิดประวัติ มันทำให้ผมเจอภาพจำไงว่า อ๋อ ถ้าเราจะชนะตลาดเราต้องเทรดแบบนี้นะ get ไหมครับ คุณต้องมีวินัยไหม ก็ในเมื่อเราตั้ง why แล้วไง process ไม่ต้องสนใจแล้ว จะเจ็บปวดแค่ไหน จะต้องอดทนแค่ไหน จะต้องมีวินัยแค่ไหน จะต้องควบคุมตัวเองได้มากแค่ไหน คุณก็ต้องทำไง ผมถึงบอกไงว่า Forex อาจจะทำร้ายใครหลาย ๆ คน แต่เชื่อไหมมันหล่อหลอมให้ผมกลายมาเป็นคนแบบเนี้ย สมัยก่อนผมทำอะไร ผมก็เป็นได้แค่ good good คืออะไรครับ ในกลุ่มดีอ่ะก็ไม่ใช่เอเวอเรสทั่วไปแล้วกัน เนื่องจากเป็นคนนิสัยเหมือนคนจีนอะเร็วๆ ไวๆเป็นคนขยัน แต่ทำไมเราอยู่ได้แค่ตรงนี้วะ 20%เราอยากจะเป็นคนตรงเนี้ย เราอยากจะเป็นคนที่เป็น the best อะจนเราตั้งเป้าชัดเจนใช่ไหมครับว่าเราจะชนะตลาด แล้วเราก็ไปเรียนรู้ไงคำเดียวเลยนะ ชนะตัวเองให้ได้ ตอนนั้น search เลยนะ คืออะไรวะ ชนะตัวเอง อ๋อ การชนะตัวเองแม่งต้องมีวินัยว่ะ เฮ้ยแล้ววินัยเนี่ยมาจากไหนวะ เชื่อไหมว่าทุกคนมีวินัยหมด มีทั้งดีและไม่ดี วินัยมันมาจากนิสัยก่อน ที่เราทำซ้ำๆนะครับจนกลายเป็นวินัย และนิสัยมาจากไหนครับ มาจากพฤติกรรมครับ พฤติกรรมเล็กๆ ที่เราทำทุกอย่างเลย ทุกอย่างจะกลายเป็นวินัยในอนาคตครับ ไม่ว่าพฤติกรรมนั้นจะดีไม่ดีด้วยนะ